ถ้าคุณกำลังมองหารถตู้วิ่งน้อยใช้งานน้อยสภาพสวยมีให้เลือกเยอะที่สุด มาทางนี้ได้เลยค่ะ ของเรามีให้เลือกนะคะ ทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เบาะเดิมโรงงานและเบาะ VIP นะคะ เป็นรถหน่วยงานราชการปลดระวางนะคะลูกค้าขาประวัติดีรายได้พอออกรถเริ่มต้นนะคะ 29,000 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจหารถไปวิ่งงาน ดูคลิปนี้ได้เลยจ้า มาเลยจ้า คลิปนี้น้องเอจะพามาชมรถตู้นะคะ หน่วยงานราชการปลดระวางวิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ มีให้เลือกเยอะที่สุดนะคะ ลูกค้าจ๋า4สาขาทั่วประเทศไทยมีรถให้คุณเลือกกว่า 50 คันเลยทีเดียวนะคะ เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะลูกค้าจ๋าเรามีทุกรุ่นนะคะเบาะเดิมโรงงานเบาะ VIP หรือหน้ายาวเราก็มีค่ะลูกค้า ใครสนใจรถตู้ไปวิ่งงานนะคะ ได้รถสวยเดิมๆวิ่งน้อยใช้งานน้อย ประวัติดีรายได้พอออกรถเริ่มต้น 29,000 เท่านั้นค่ะลูกค้าต้องดูคลิปนี้ให้จบจ้า นี่นะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าทั้งหมดนะคะ เป็นรถเดิมป้ายฟ้าค่ะ ใครที่ตามหารถตู้ไปวิ่งรับส่งนักเรียนนะคะ หรือว่าเอาไปทำนะคะ ป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะ สามารถปรึกษาสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ของเรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ใครที่จะเอาไปทำป้ายเหลืองนะคะ ก็สามารถปรึกษาได้ตั้งงบผ่อนกี่บาทนะคะ ตั้งงบผ่อนเท่าไหร่ ดาวกี่บาทก็ปรึกษาน้องเอได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอจะพาไปชมนะคะว่า แต่ละคันนะคะจะเป็นสเปคไหนกันบ้างนะคะ อย่างคันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของปี 2019 นะคะ ลูกค้าไมล์ 55,000 เป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเบาะเดิมโรงงานค่ะลูกค้าจ๋าใครอยากได้เป็นเบาะ VIP เราก็มีให้นะคะ เบาะเดิมโรงงานเบาะ VIP อยากได้สเปคไหน ก็สามารถสอบถามปรึกษากันเข้ามาได้นะคะ นี่เลยค่ะ เรามีให้เลือกหลายคันนะคะ รถเยอะมากนะคะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ทุกคันค่ะลูกค้า อยากได้เป็นสีขาวสีเทาแจ้งได้เลยนะคะ คันนี้เป็นปี 2019 นะคะ เบาะหนัง 3 แถวค่ะลูกค้า ไมล์ 53,000 ราคา 89,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ นี่นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง 3 แถวนะคะ 9 ที่นั่งค่ะ เบาะหนาๆตึงๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเบาะเดิมๆนะคะ รอยขาดรอยเย็บไม่มีนะคะ ลูกค้าจ๋า ด้านบนสะอาดสะอ้าน คันนี้มีในส่วนของทีวีให้ด้วยนะคะ ที่ทุบกระจกมีให้ถังดับเพลิงมีให้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถปรึกษาน้องเอโดยตรงได้เลยนะคะ โทรตรงที่เบอร์ 0945989256 นะคะ 0945989256 นะคะ ลูกค้าจ๋า ออกได้ทุกอาชีพนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ เบาะผ้าสี่แถวนะคะ ให้ดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะคะ เผื่อใครตามหานะคะ เบาะผ้าสี่แถว นี่เลยค่ะสำหรับเบาะเดิมโรงงาน 4 แถวก็ 14 ที่นั่งนะคะ ลูกค้าจ๋า เบาะเดิมโรงงานนะคะ ก็จะบรรจุคนได้เยอะกว่านะคะ เป็นเบาะ เดิมนะคะ เบาะผ้า 4 แถว 14 ที่นั่งนะคะ ใครอยากได้ไปรับส่งนักเรียนก็แนะนำเป็นสเปคนี้เลยจ้ะ ปี 2017 นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะลูกค้าจ๋า นี่จ้ะ 698,000 บาทค่ะลูกค้า ใช้เงินออกรถน้อยมากนะคะสำหรับเกียร์ธรรมดาจ้ะ สำหรับยางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยเลยจ้า ใครชอบคันไหนเล็งคันไหนนะคะ เดี๋ยวแคปหน้าจอนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ชอบคันไหนเล็งคันไหนไว้นะคะ แคปหน้าจอนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คันนี้เป็นปี 2019 ค่ะลูกค้าจ๋า ปี 2019 นะคะ เกียร์ธรรมดา 759,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราตามมาชมภายในคันนี้กันจ้า คันนี้ก็จะเป็นเบาะเดิมโรงงานเหมือนกันนะคะ เบาะผ้านะคะ 4 แถว 14 ที่นั่งค่ะ ใช้เงินออกรถน้อยมาก เพราะว่าคันนี้เป็นปี 2019 ค่ะ ออกรถนะคะ 19,000 ยังได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ใครงบน้อยแนะนำเป็นปี 2019 นะคะ คันนี้ราคาถูกมากค่ะลูกค้าจ๋า เดี๋ยวเราไปต่อกันที่แถวหน้าเลยนะคะ ลูกค้า มีรถเยอะนะคะ ไปกันทีละคันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นปี 2018 ปี 2018 อ่ะคันนี้ติดจองแล้วติดจองแล้วเราจะข้ามเลยนะคะ ติดจองแล้วเราก็จะเขียนว่าติดจองแล้ว ปี 2017 18 705,000 779,000 บาทอ่ะ ต่อกันที่คันนี้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋านี่เลยจ้า รถทุกคันรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ตรวจ เช็คให้ก่อนปล่อยนะคะ 30 จุดเบื้องต้นเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ อันนี้ของบริษัทอย่างเดียวนะคะ เราเช็คให้แล้ว แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีตรวจรถโดนใจนะคะ ลงเว็บไซต์รถโดนใจ ลูกค้าสามารถเข้าไปคลิกดูได้เลยนะคะ ว่ารถของเราแต่ละคันนะคะ โครงสร้างเป็นยังไงนะคะ ส่วนใหญ่เป็นรถ 5 ดาวนะคะ โครงสร้างเดิมหมดเลย ลูกค้าสามารถ ดูป้ายทะเบียนแล้วเข้าไปได้เลยนะคะ คันนี้ปี 17 เบาะเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็ ต่อกันเลยจ้า นี่ค่ะ อีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้า ให้ดูก่อนนะคะ ส่วนใหญ่รถของเรานะคะ ซื้อมาแล้วเราตั้งศูนย์ เปลี่ยนยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ใหม่หมดเลยนะคะ เช็ครถเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ค่ะลูกค้าจ๋า ให้ดูได้เลยนะคะ คันนี้เป็นปี 2017 นะคะ ปี 2017 ค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ 899,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า V เต็มค่ะ คันนี้ VIP เต็มนะคะ ลูกค้า ปี 2017 VIP เต็มทั้งคันนะคะ เบาะ V หลังคา V นะคะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของตัวรถด้านในกันค่ะ นี่นะคะ ภายในเปิดมา โอ้โห สะดุดตาสะดุดใจเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เบาะหนาๆสีเบจนะคะ เปิดมากว้างขวางสว่างไสวเลยจ้ะลูกค้าจ๋า ฝ้าด้านบนนะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ VIP เต็มทั้งคัน ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ระบบแสงสีบอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากนะคะ ทีวีมีให้ค่ะลูกค้า ม่านบังแดดนะคะ นี่เลย ใครสนใจ VIP เต็มแบบไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่เลยจ้า เบาะ V 3แถว 9 ที่นั่งนะคะ ลูกค้าคันนี้ 9 ที่นั่ง กลางคืนบอกเลยว่าระบบไฟมาเต็มนะคะ คันนี้วิบวับระยิบระยับเลยนะคะ ใครสนใจแต่ง VIP เต็มก็แนะนำเป็นคันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2017 899,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋า นี่เลยค่ะ ต่อกันเลยค่ะ รถเรามีเยอะนะคะ ลูกค้าไปที่คันด้านข้างกันเลยค่ะ เล็งป้ายทะเบียนไว้นะคะ ลูกค้าจ๋า คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปี 17 เกียร์ออโต้เบาะเดิมโรงงาน 4 แถวนะคะ 799,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋า นี่เลยค่ะ เกียร์ออโต้เบาะเดิมโรงงาน 4 แถวค่ะลูกค้าคันนี้นะคะ ไปชมภายในกันเลยจ้ะ ออโต้นะคะ ปี 2017 นะคะคันนี้ เบาะเดิมโรงงาน 4 แถวนะคะ 799,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าภายในใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะคะถังดับเพลิงมีให้ที่ตู้กระจกมีให้จ้ะลูกค้า ไปต่อค่ะ ไปต่อรถเยอะนะคะ เราจะไปกันทีละคันเลยนะจ๊ะ ให้ดูก่อนยางปี 24 เลยลูกค้าจ๋า เอาไปวิ่งงานยาวๆได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ใครที่อยากจะเอาไปทำป้ายเหลืองนะคะ ก็สามารถปรึกษาได้นะคะ เรามีธนาคารรองรับลูกค้าที่จะเอาไปทำป้ายเหลืองนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากค่ะ คันนี้ก็เป็นปี 2019 นะคะ 89,000 บาทค่ะลูกค้า VIP นะคะ คันนี้เป็นเบาะ VIP หลังคาเดิมนะคะ VIP หลังคาเดิมค่ะลูกค้าจ๋า นี่เลยจ้า สภาพเบาะแบบนี้นะคะ นี่ช่างเราก็ทำการเช็คให้อยู่นะคะ รถเพิ่งเข้าเลยจ้ะ นี่เลยจ้า และคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปี 2018 นะคะ สีขาว ใครตามหาสีขาวนะคะ เข้ามาหลายคันเลยรถนี้นะคะ เป็นปี 2019 ซะเยอะนะคะ บอกเลยว่าใช้เงินออกรถน้อยมากนะคะ ถ้าปี 2019 ราคากลางในการยื่นกู้สูงมากค่ะลูกค้า เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถตู้ที่ใช้งานน้อยนะคะ แนะนำว่านะคะ เอาปี 2019 นะคะ ลูกค้า ปี 2019 นะคะ อันนี้เป็นหน้ายาวค่ะลูกค้าจ๋า หน้ายาวนะคะ หน้ายาวปี 2019 นะคะ ถามหาหน้ายาวกันมาเยอะ จัดไปให้เลยจ้ะ ปี 2019 1,189,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋า หน้ายาวนะคะ รถตู้หน้ายาวคันนี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อน โดยรวมคือได้รถเดิมเกรด A นะคะ สภาพใหม่ๆ แบบนี้เลยจ้ะ หน้ายาวปี 2019 นะคะ 1,189,000 บาทค่ะ เดี๋ยวให้ดูภายในกันนะคะ นี่นะคะสำหรับหน้ายาวคันนี้นะคะ ภายในจะมาพร้อมกับเบาะหนังสามแถวค่ะ หลังคาเดิมนะคะ ลูกค้าจ๋า หลังคาเดิมๆนะคะ ขอบประตูอาร์คต่างๆ ก็คือเดิมๆนะคะ รับประกันว่าเราขายรถเดิมนะคะพลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่เอามาขายนะคะ เก็บงานสาดสีมาทั้งคันเราไม่ขายเราขายแค่รถที่มีตำหนิเล็กๆ น้อยๆร่องรอยสะเก็ดหินแค่นั้นค่ะ ใครที่อยากจับจองออนไลน์นะคะ ของน้องเอมีจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ เอกสารครบ 3 วันอนุมัติมีบริการส่งรถฟรีให้ถึงบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะมาออกรถตู้กับน้องเอนะคะ โทรตรงได้เลยที่เบอร์ 0945989256 นะคะ ลูกค้าจ๋า รถเรามีให้เลือกนะคะ 4 สาขาทั่วประเทศไทยนะคะ ลูกค้าจ๋า 4 สาขาทั่วประเทศไทยนะคะ กรุงเทพนะคะ สุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะสำหรับสาขาสุราษฎร์เรามี 2 สาขา เพราะฉะนั้นลูกค้าอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยไม่มีปัญหาเลยค่ะ ไม่มีผลนะคะ สนใจรถคันไหนก็อย่างที่น้องเอบอกนะคะ สามารถทักแชทกันเข้ามาได้หรือโทรตรงที่เบอร์ 0945989256 นะคะ ลูกค้า จองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัทนะคะ 3,000 บาท จัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงบ้านนะคะ เอกสารครบ 3 วันอนุมัติบริการส่งรถให้ถึงบ้านเช่นกันนะคะ ประวัติดีรายได้พอ ประวัติดีหมายถึงมีผ่อนอะไรก็แล้วแต่ เกิน 1 ปีนะคะ สักหนึ่งสินเชื่อ สินเชื่ออื่นไม่ถึงปีไม่เป็นไร แต่ว่าต้องมีสินเชื่อที่ผ่อนมานานแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราเพิ่งทำเครดิตได้ไม่ถึงปี แสดงว่าเรายังออกไม่ได้ต้องรอให้ตัวใหม่ถึงปี แต่ถ้าเรามีผ่อนอะไรมาก่อนก็แล้วแต่นะคะ เกิน 1 ปี ทุกสินเชื่อผ่อนตรงทุกตัวนะคะ ลูกค้า สามารถออกรถในงบที่น้องเอตั้งไว้ได้เลยค่ะ ที่น้องเอแจ้งได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเอาไปทำป้ายเหลืองนะคะ เราก็มีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ธนาคารที่ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์แล้วนะคะ รับรถไปปุ๊บก็สามารถเอาไปแจ้งนะคะ แจ้งทำป้ายเหลืองได้เลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องรอระยะเวลานานนะคะ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน 45 วันนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถตู้กับน้องเอนะคะ ก็สามารถทักกันมาได้สำหรับน้องเออยู่สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ ลูกค้าจ๋าพิกัดของน้องเอจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนสเปคไหน ก็แจ้งทักกันมาได้นะคะ สามารถโทรตรงที่เบอร์ 0945989256 นะคะ ของน้องเอขึ้นไลน์ค่ะลูกค้า สามารถขอรูปเบื้องต้นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เบาะเดิมโรงงานสี่แถว เบาะ VIP ค่ะลูกค้า หรือ VIP เต็มนะคะ ออกได้ทุกจังหวัดของประเทศไทยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ขอให้มีที่มารายได้จริง ขอให้ลูกค้าทำกินจริงนะคะ เพราะฉะนั้นสนใจคันไหนสเปคไหน ก็อย่างที่แจ้งนะคะ ทักหาน้องเอได้เลยค่ะ ปรึกษาได้นะคะ ติดขัดตรงไหนนะคะ มีเงินออกรถกี่บาท อยากผ่อนกี่บาทนะคะ ตั้งงบไหนไว้ก็อย่าลืมนะคะ โทรมาได้เลยจ้า ตามหารถตู้ วิ่งน้อยใช้งานน้อย สภาพเดิมเกรด A มาดูคลิปนี้ได้เลยจ้า มีให้เลือกเยอะแยะมากมายกว่า 30 คันเลยนะคะ ที่สำคัญเป็นรถหน่วยงานราชการปลดระวางนะคะ ลูกค้าจ๋าวิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ ประวัติดีรายได้พอนะคะ ออกรถเริ่มต้น 19,000 บาทเท่านั้น มีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เบาะเดิมโรงงานและเบาะ VIP นะคะ ลูกค้าสนใจสเปคไหน ตั้งงบออกรถกี่บาท ปรึกษาเซลล์เอได้เลยจ้า จองเพียง 3,000 บาทเข้าบัญชีบริษัทรับจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถออกรถกับน้องเอได้นะคะ เอกสารผ่านนะคะ บริการส่งรถให้เช่นกันค่ะ ไม่ต้องมาก็ได้ค่ะ รีบยกหูกันได้เลยนะคะ